ช่วงเฮียซ้งเล่งหงชวนชิม สนับสนุนโดยเบนซ์ทีทีซีรู้ดีเรื่องเบนซ์น้ำดื่มสยาม ซักอึกไหมขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์ราคาย่อมเยาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขา เครื่องดื่มชาดอกคำฝอยชนิดซองแช่ตราบ้านสมุนไพรรสชาติดีมีประโยชน์มีจำหน่ายที่ท็อปบิ๊กซีคาฟูและโกลเด้นเพรสทุกสาขาภัตตาคาร songlenghong พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่าสี่สิบห้าปี ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮียซ้งเล่งหงก็อยู่ที่ร้านคาเฟ่ไต่ไหลหลอยเกนะครับร้านแห่งนี้ครับเป็นแหล่งรวมของวัยรุ่นยามบ่ายๆนะครับจะเริ่มเปิดขายเมนูนี้ตอนบ่ายสามโมงนะครับโอ้โหคนไม่รู้มาจากไหนนะครับบอกได้เลยว่าท่านผู้ชมมาที่มาเก๊าไม่มาร้านนี้นี่เฮียซ้งตีตายเลยนะครับเหตุผลเดียวครับเพราะว่าที่นี่จะมีเมนูซึ่งโด่งดังมากๆจำหน่ายมากว่าห้าสิบปีครับเมนูนี้คนมาเก๊าเรียกกันก็คือจุยผาเปานะครับคนไทยเราจะเรียกว่าขนมปังกับหมูทอดนะครับที่นี่ครับเขาใช้ขนมปังโปรตุเกสมาเป็นเครื่องเคียงในการกินแล้วก็มีหมูทอดนะครับที่สำคัญเขาบอกว่าสูตรเนื้อหมูของเขาเนี่ยเขาใช้เนื้อส่วนกระดูกสันหลังนะครับถ้าเรียกว่าถ้าเป็นเนื้อวัวก็เป็นประเภททีโบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปหมักใส่รสชาติเข้าไปแล้วก็เอาไปทอดมากินกับขนมปังอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามากินดูว่าระหว่างหมูมาเจอกับขนมปังโปรตุเกสมันจะเป็นยังไงครับ ต้องขอชมว่าต้นตำรับสูตรนี้เข้าใจคิดมากเข้าความเป็นโปรตุเกสเนี่ยมากินผสมกับความเป็นจีนนะครับแล้วก็ผสมผสานออกมาในส่วนหนึ่งที่เรียกว่าได้รสชาติที่สุดยอดของหนึ่งเมนูอาหารนอกจากแซนด์วิชที่โด่งดังแล้วนะครับร้านนี้ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายนะครับปีกไก่ทอดครับปีกไก่ทอดของที่นี่หมักแล้วก็นำไปทอดให้กลมกล่อมนะครับอีกหนึ่งเมนูที่ดังมากๆเลยนะครับก็คือบะหมี่หมูทอดครับบะหมี่หมูทอดก็คือเขากินบะหมี่น้ำนี่แหละครับกินกับหมูทอดแล้วก็มีบะหมี่น้ำกินกับนี่ปีกไก่ทอดเหมือนกันไม่เคยเห็นที่ไหนมาที่ร้านแห่งนี้รับรองว่าเจอของอร่อยแน่นอนครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอาม่าครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือต้นตำรับของขนมปังทอดกับหมูเนี่ยนะครับโด่งดังที่สุดในมาเก๊านะครับนี่คืออาม่าร้านแห่งนี้เปิดมาห้าสิบปีครับท่านผู้ชมครับทุกวันนี้นี่ลูกสาวคนที่สองก็คือคนดูแลกิจการนะครับถ้าหากว่ามามาเก๊ามาที่ร้านคาเฟ่ไต่ไลเลยเกต้องพบกับสองคนนี้นะครับต้องมาให้ได้ครับที่มาเก๊าครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้โอ้โหเฮียซ้งเล่งหงกับร้านไต่ไหลลอยเกที่มาเก๊าขอบอกว่าต้องมาให้ได้นะครับเสียดายครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องขอขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ใจดีนะครับไดมอนด์ชัยฮอลิเดย์ครับเพชรแห่งการเดินทางลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดครับน้ำดื่มสยามภัตตาคารเล่งหงพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงและกินเที่ยวอราวเดอะเวิลด์ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Around the world กินเที่ยว around the world.